นิทานเรื่อง ชายผู้โง่เขลา กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายหาปลาแก่ๆคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆริมน้ำ กับภรรยาและลูกชายหนึ่งคน เขาหาเลี้ยงชีพด้วยการหาปลา แต่ลูกชายของเขากลับไม่กระตือรือร้น หรือฉลาดเหมือนคนอื่น พ่อก็สอนให้เขาตกปลาทุกวัน เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเขาตายไป ลูกชายจะได้ดูแลแม่ที่แก่ชรา และเลี้ยงดูตัวเองได้ วันหนึ่ง เมื่อพ่อและลูกชายกำลังตกปลาอยู่ในแม่น้ำ ก็ได้มีเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่ท่าน้ำ แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินลงมาจากเรือลำนั้น เขาดูน่าเกรงขาม เดินตรงมาที่สองพ่อลูกที่ยืนอยู่ แล้วพูดคุยกับชายชราว่า ถ้าท่านอยากให้ลูกชายของท่านฉลาด ก็ให้เขาไปอยู่กับข้าสักหนึ่งปีสิ รับรองว่าเขาจะฉลาดขึ้นมากกว่านี้อย่างแน่นอน ชายชราไม่รู้จักชายแปลกหน้ามาก่อน อีกทั้งเขาก็เป็นห่วงลูก ไม่อยากให้เขาไปไหนไกลๆ เพราะเขาไม่ค่อยฉลาดเหมือนคนอื่นๆ จึงบอกกับชายแปลกหน้าไปว่า ข้าต้องขอโทษด้วย ข้าปล่อยให้เขาไปกับท่านไม่ได้หรอก เขาจะต้องดูแลแม่ที่แก่ชรา ชายแปลกหน้าไม่ละความพยายาม เขาพูดหว่านล้อม จนชายชราเริ่มใจอ่อน ยอมให้ลูกชายไปอยู่กับเขาหนึ่งปี จากนั้นชายแปลกหน้าก็พาเด็กชายแล่นเรือออกไป จนเมื่อสิ้นหนึ่งปี ชายชราก็ไปยืนรอลูกชายที่ท่าน้ำแห่งเดิม แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่พบลูกชายจะกลับมาเสียที แต่แล้วก็มีเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามาจอด มีคนอยู่ในเรือสองคน คนหนึ่งกระโดดลงมาจากเรือ แล้วตรงไปถามชายชราว่า เขามารอใคร ชายชราก็ตอบไปตามตรงว่ามารอลูกชาย ที่มีชายแปลกหน้ามาขอไปอยู่ด้วยเป็นเวลาหนึ่งปี ตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววว่าชายแปลกหน้าจะพาลูกกลับมาหา ข้าก็คือลูกชายของท่านไงล่ะ เด็กหนุ่มคนนั้นตอบ ชายชราไม่เชื่อ บอกว่าไม่ใช่ลูก ลูกของเขาไม่มีหน้าตาแบบนี้ พ่อดูดีๆสิ ข้าเอง ลูกชายของพ่อไงล่ะ เขาย้ำอีกครั้ง จนชายชราต้องเพ่งมองเขาอย่างพิจารณา ที่สุดเขาก็จำได้ว่า เด็กหนุ่มตรงหน้าคือลูกชายของเขาเอง ชายชราดีใจมาก สวมกอดลูกชายทันที ชายแปลกหน้าคนเดิม เดินลงมาจากเรือ และถามชายชราว่า ลูกของท่าน ฉลาดขึ้นมาบ้างไหม เขาฉลาดขึ้นมาบ้างแล้ว ชายชราตอบ อืม ถ้าเช่นนั้น ท่านก็ให้ลูกของท่าน ไปอยู่กับข้าต่ออีกสักหนึ่งปีสิ ไม่ ข้าจะไม่ปล่อยเขาให้ไปอยู่กับท่านอีกแล้ว ข้าจะดูแลเขาเอง ชายชราตอบอย่างมั่นใจ แต่เขาก็ถูกชายแปลกหน้า หว่านล้อมจนต้องยอมให้ลูกชายไปอยู่กับเขาอีกหนึ่งปี แล้วเขาก็พาเด็กหนุ่มแล่นเรือออกไป จากนั้นเขาก็กลับมาบ้านด้วยความเสียใจ เมื่อภรรยารู้ว่าเขาได้ปล่อยลูกชายไปอีก ก็ต่อว่าสามี และเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกเป็นครั้งที่สอง เธอรอคอยการกลับมาของลูก จนเมื่อครบกำหนดก็ไร้วี่แวว ชายชราจึงตัดสินใจ ออกไปตามหาลูกด้วยตัวเอง ข้าจะออกไปตามหาลูกเอง ถ้าไม่พบ ข้าก็จะไม่กลับบ้าน ชายชราบอกกับภรรยา วันรุ่งขึ้น เขาก็เตรียมตัวออกเดินทาง เขาเดินทั้งวันทั้งคืน ไม่มีหยุดพัก จนเท้าเป็นแผลเปื่อยผุพอง เมื่อเดินผ่านกระท่อมหลังหนึ่ง ก็ได้พบกับหญิงชรานั่งผิงไฟอยู่ จึงได้เดินเข้าไปเพื่อขอค้างสักคืน หญิงชราก็เชื้อเชิญให้เขานั่ง และนำอาหารรวมถึงน้ำดื่มมาให้เขากิน และนางก็ได้ถามไถ่ว่าเขาจะไปไหน ทำไมเขาถึงต้องเดินจนเท้าเป็นแผลผุพองขนาดนี้ ข้าจะไปตามหาลูกชาย มีคนคนหนึ่งหลอกเขาไป แล้วก็ไม่นำเขากลับมาคืนข้า เมื่อได้ฟังชายชราพูดแล้ว นางจึงได้รู้ว่า ชายแปลกหน้าคนนั้นก็คือคนเดียวกัน กับคนที่มาพาลูกของนางไปเมื่อหลายปีก่อน และตั้งแต่นั้น นางก็ไม่เคยเจอลูกชายอีกเลย มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ เขาทำไปเพื่ออะไรกัน ข้าไม่เข้าใจ ใช่ และข้าเองก็กลัวว่าท่านจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีกเหมือนกับข้า เอาอย่างนี้ คืนนี้ดึกแล้ว เข้านอนกันก่อนเถอะ พรุ่งนี้เช้า ข้าจะบอกเจ้าเอง ว่าจะต้องทำอย่างไร ในคืนนั้นชายชราก็ได้นอนค้างคืนที่กระท่อมของหญิงชราคนนั้น หญิงชราก็ได้หาหยูกยามาทาแผลที่ผุพองให้กับเขาด้วย จนเช้าวันรุ่งขึ้น แผลที่เท้าของชายชราก็หายเป็นปกติ ราวกับไม่เคยมีแผลมาก่อน สร้างความแปลกใจให้เขาเป็นอย่างมาก ตอนนั้น หญิงชราก็ได้บอกเส้นทางที่ไปตามหาลูก บอกว่าเมื่อเขาเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเจอคนคนหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ ชายชราบอกลาหญิงแก่เจ้าของบ้าน แล้วก็ออกเดินทาง จนเมื่อเวลาโพล้เพล้ เขาก็ได้พบกระท่อมหลังหนึ่ง จึงเดินเข้าไปขอพักอาศัยสักคืน พบชายเจ้าของบ้านที่ยังไม่แก่มากนัก เขาเชื้อเชิญให้เขาเข้าไปในบ้าน หาอาหารและน้ำดื่มมาให้ชายชราได้กิน เมื่อชายชรากินอาหารเสร็จแล้ว เขาก็ได้ถามว่า ท่านใช่ไหม ที่จะมาตามหาลูกชาย ใช่ใช่ ท่านรู้ได้อย่างไร ข้ายังไม่ได้บอกอะไรท่านเลย ชายชราตอบอย่างมีความหวังและแปลกใจ ก็ข้านี่แหละ ที่พาท่านเดินทางมาตามหาลูกที่นี่ จริงหรือท่าน ข้ามีลูกชายคนเดียว แม้เขาจะโง่ไม่ฉลาด แต่เขาก็คือลูกของข้า ข้าไม่มีใครแล้ว นอกจากท่าน ได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด ชายเจ้าของบ้านจึงบอกว่า ในวันพรุ่งนี้เวลาเที่ยง เขาจะเป่าปากส่งสัญญาณให้นกพิราบขาวทั้งสิบสองตัวมาที่นี่ และเมื่อเขาโปรยอาหารให้มันกิน ก็ให้ชายชาราเลือกมาสักตัวหนึ่ง เพราะหนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของเขา ถ้าเขาเลือกผิด เขาจะไม่ได้พบหน้าลูกชายอีกตลอดกาล ชายชราก็ได้แต่กลุ้มใจ นอนไม่หลับ นกพิราบมันก็เหมือนกันทุกตัว เขานอนพลิกตัวไปมา จนเผลอหลับไป แล้วก็ได้ฝันไปว่า ลูกชายได้มาบอกให้เขาสังเกต นกตัวที่เกลี่ยอาหารไว้รอบๆตัวเป็นวงกลม ตัวนั้นก็คือลูกชายของเขา ชายชราจำความฝันได้อย่างแม่นยำ เช้าวันรุ่งขึ้น เขาก็ลุกขึ้นรับประทานอาหารเช้า และเขาก็เอาแต่คิดถึงลูก และคิดถึงความฝันของเขาที่เขาฝันเมื่อคืน ในตอนเที่ยง ชายเจ้าของบ้านก็เป่าปาก เรียกนกพิราบทั้งสิบสองตัวมาที่ลานหน้าบ้าน เขาหยิบข้าวสาลีจากกระเป๋า โยนมันให้นกพิราบ เมื่อนกพิราบทั้งสิบสองตัวมารุมกินเม็ดข้าวสาลี ชายดังกล่าวก็พูดกับชายชราว่า เอาละ ตอนนี้ท่านก็เลือกลูกชายของท่านได้แล้ว ชายชราเฝ้าดูอยู่ และในไม่ช้า เขาก็เห็นนกพิราบตัวหนึ่ง เกลี่ยเม็ดข้าวเป็นวงกลมรอบๆตัวมัน และจิกกินทีละเม็ดอย่างช้าๆ เมื่อมั่นใจว่าเขาได้เจอลูกชายแล้ว จึงได้พูดขึ้นว่า นั่นไง ลูกชายของข้า ข้าเจอแล้ว ชายชราพูดด้วยความตื่นเต้น ที่จะได้เห็นหน้าลูกชายตามที่เขาฝันเมื่อคืน ใช่ ถูกต้องแล้ว นั่นคือลูกชายของท่าน ข้าเป็นคนสาปเขาเอง เขาไม่ได้โง่ แต่ท่านต่างหากที่ไม่เคยอบรมสั่งสอนเขา ชายแปลกหน้า จึงได้สาปนกพิราบตัวนั้นให้กลับมาเป็นคนตามปกติ และยังได้บอกให้ชายชรา อบรมสั่งสอนลูกในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะการตกปลาอย่างเดียว เพราะลูกก็คือผ้าขาว ต้องนำเรื่องดีๆใส่ในตัวเขาให้ได้มากที่สุด หากสอนแต่เรื่องเดียว เรื่องอื่นๆ เขาจะไม่รู้เลย จากนั้นสองพ่อลูกก็ได้พากันกลับบ้าน ทั้งสองใช้เวลาเดินทางอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ที่สุดก็กลับถึงบ้าน ผู้เป็นแม่ก็ดีใจที่สุดที่ได้ลูกชายกลับคืนมา แถมเขายังเฉลียวฉลาดมากกว่าเดิม เมื่อลูกชายได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้า เขาก็ได้ออกหาปลากับพ่อเช่นเคย แต่ก็ดูเหมือนว่า ปลานั้นลดน้อยลงไปทุกที จนไม่พอเลี้ยงชีพ วันหนึ่ง ขณะที่เขากับพ่อนำปลาไปขายในเมือง ก็ได้มีการปิดประกาศว่า ในอีกสองวันข้างหน้าจะมีการแข่งขันวิ่งควาย ใครที่ชนะจะได้รับรางวัลควายงามหนึ่งคู่ สองพ่อลูกอยากได้ควายมาเลี้ยงสักคู่ เพื่อขยายพันธุ์ ลูกชายจึงได้เข้าสมัครการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย และเมื่อถึงเวลาการแข่งขัน เด็กหนุ่มผู้มีความฉลาด ก็ได้ใช้เทคนิคที่ได้รับจากชายแปลกหน้า กระตุ้นให้ควายของเขาวิ่งเร็วที่สุด แล้วเขาก็ชนะเป็นที่หนึ่ง ได้รับรางวัลควายงามมาหนึ่งคู่ สองพ่อลูกดีใจมาก นำควายทั้งสองมาเลี้ยงดูอย่างดี ต่อมามันก็ออกลูกออกหลานมากมาย ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนที่สุดเขาก็มีควายฝูงใหญ่มากกว่าร้อยตัว จึงทำให้ครอบครัวนั้นไม่ลำบากอีกต่อไป ชายชราและหญิงชรามองดูลูกชายที่กำลังต้อนควายเข้าคอกด้วยความปลื้มใจ เขาเป็นคนที่ฉลาดแข็งแกร่งขึ้น สามารถเอาตัวรอดได้ แม้ว่าพ่อแม่นั้นจะจากโลกนี้ไป ก็คงไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เรื่องชายผู้โง่เขลาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ